สรุปดราม่าอาจารย์อ๊อดปะทะหนุ่มกรรชัย สงสารช่องมีบุคลากรหัวร้อนแบบนี้ ทำเอาชาวโซเชียลจับตากันรัวๆเลยนะครับ เมื่อรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรือที่รู้จักกันในนามอาจารย์อ๊อดอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำลังมีประเด็นกับพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยหลังได้รับหมายเรียกจากทางตำรวจซึ่งมาจากการแจ้งความของพิธีกรคนดังโดยอาจารย์อ๊อดได้โพสต์ข้อความระบุว่าขวัญอ่อนเหลือเกินหนุ่มกรรชัยแจ้งความดำเนินคดีอาจารย์อ๊อดสองคดีคดีแรกจากกรณีที่อาจารย์อ๊อดวิจารณ์เรื่องแก๊งมาเฟียโซเชียลคดีที่สองจากที่อาจารย์อ๊อดทำหนังสือถึงผู้บริหารช่องสามขอความเป็นธรรมที่มีการเสนอข่าวด้านเดียวคุณวิจารณ์คนอื่นได้แต่คุณทนการวิจารณ์จากคนอื่นไม่ได้ว่ากันตามกระบวนการครับผมดูแล้วยังไงก็ไม่เข้าตำรวจเรียกผมเป็นพยานโดยเทคนิคตามกฎหมายก็อาจจะกลายเป็นผู้ต้องหาได้ผมบอกแล้วว่าผมกับหนุ่มกรรชัยต้องมาสู้กันนอกจอโหนกระแสแน่นอน เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งโปรดติดตามอย่ากระพริบตาต่อจากนั้นอาจารย์อ๊อดได้ทำการโพสต์เป็นภาพหนังสือขอความเป็นธรรมต่อผู้บริหารช่องสามประเด็นเสนอข่าวด้านเดียวต้นเหตุที่ทำให้หนุ่มกรรชัยแจ้งความดำเนินคดีกับตนเองพร้อมยังให้ข้อมูลเพิ่มอีกว่าเคสหนุ่มกรรชัยหรือนายภูดิตแจ้งความที่สน.ทองหล่อร้อยเวรยังไม่รับคดีเพียงเรียกไปเป็นพยานซึ่งหมายเรียกพยานบุคคลแปลว่าไม่ได้เป็นผู้ต้องหาครับแต่ตำรวจต้องการสอบถามเฉยๆความจริงอาจารย์อ๊อดแจ้งความกลับได้แต่ว่าไม่เอาดีกว่าอาจารย์อ๊อดไม่ถือสาสงสารทางองค์กรที่มีบุคลากรหัวร้อนแบบนี้อยากขอให้ทางช่องสามดูแลดาราคนนี้เป็นพิเศษหน่อยครับนอกจากนี้อาจารย์อ๊อดดังได้เผยอีกว่าภาพซ้ายคือที่ตำรวจแจ้งข้อมูลมาภาพขวาคือโหลกแดงแก๊งออตานซึ่งเป็น account หนึ่งที่นำเสนอข่าวในโซเชียลที่มีพ่อหนุ่มผมยาวเป็นคนบงการจะบอกว่าทุกอันที่พ่อหนุ่มผมยาวแคปมาโพสต์นั้นคุณหนุ่มกรรชัยใช้ไปแจ้งความดำเนินคดีหมดเลยมองได้สองอย่างคือคุณหนุ่มกรรชัยถูกพ่อหนุ่มผมยาวใช้เป็นเครื่องมือเหมือนที่หลอกใช้สายใหม่ต้องรอดแถลงข่าวถล่มอาจารย์อ๊อดหรือคุณหนุ่มกรรชัยกับพ่อหนุ่มผมยาวแก๊งโหลกแดงคือพวกเดียวกันทางด้านทนายเดชาได้ออกมาโพสต์ว่าเท่าที่รู้จักหนุ่มกรรชัยโหนกระแสมาเป็นเวลานานหนุ่มไม่เคยฟ้องใครยกเว้นสุดจะทนแล้วพร้อมกับคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่าการที่เราไม่ได้มีความรู้ทางด้านกฎหมายแต่เรามีความรู้ด้านอื่นหรือจบสาขาอื่นที่ไม่ใช่สาขานิติศาสตร์การแสดงความคิดเห็นท่านต้องระมัดระวังมิเช่นนั้นท่านอาจจะถูกดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทได้อย่างไรก็ตามอาจารย์อ๊อดได้พูดถึงทนายเดชาว่าคือลูกน้องเดชาที่มาอยู่กับอาจารย์อ๊อดมาเลยครับรีบๆนะก็ไม่รู้เรื่องดังกล่าวจะจบลงอย่างไรหรือจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่เราก็ต้องมาตามเรื่องนี้กันต่อนะครับ